นศพ เรียนชิล ไม่จริง เพื่อนเพื่อนรู้ อาจารย์รู้ ฉันมีสอบตลอด เพราะฉันคือนศพ นศพ แปลว่าต้องอ่านหนังสือ ฉันไม่ยอมให้คุณได้หยุดพักหรอกค่ะ สวัสดีทุกคน เย้ วันนี้พี่พีมาพร้อมกับคอนเทนต์ที่รอมานานแสนนานรอมาทุกลมหายใจตอนที่เรียนอยู่นะคือคอนเทนต์จบปีสองนั่นเองปรบมือ คิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ใครหลายๆคนน่าจะสนใจเนาะ เพราะว่าคิดว่าหลายคนน่าจะสงสัยว่าปีสองเนี่ยเรียนอะไรบ้างหรอ เหมือนกับเวลาที่ไปฟังแนะแนวอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่นักศึกษาเขาก็มักจะพูดรวบรวบรัดๆกันไปเนาะ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ เขาก็จะพูดแค่ประมาณว่าเรียนวิชาอะไรเด่นๆ หรือว่าอาจจะพูดรวมๆไปเลยว่าเรียนชั้นพรีคลินิกแบบเนี้ย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดมากมายมากกว่านั้นมากเนาะ แล้วก็คิดว่าน่าจะอยากเก็บเป็นไดอารี่ของตัวเองด้วยเนาะว่าปีสองเธอเรียนอะไรบ้างเนาะ ผ่านไปห้าปีสิบปีเธอกลับมาดูอีกทีเธอจะได้แบบเออตอนนั้นฉันทรมานขนาดไหน โอเค ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์นศพปีสองกันเลยจ้า สิ่งแรกที่เราต้องบอกกับทุกคนก่อนนะว่าหลักสูตรที่นักศึกษาแพทย์ได้เรียนเนี่ยในแต่ละคณะเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันออกไป เช่น ถ้าสมมติว่ามีวิชา A มีวิชา B เนี่ยบางคณะอาจจะเรียนแยกเป็นวิชา A วิชา B แต่ว่าบางคณะอาจจะรวมกันเป็นวิชาเดียวกันไปเลยก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนื้อหาการเรียนเนี่ยของแต่ละคณะก็จะคล้ายๆกัน จริงๆมันก็เหมือนกันเลยแหละ มันเป็นสิ่งที่นักศึกษาแพทย์ต้องรู้ก่อนที่จะขึ้นคลินิกอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นในตัวเนื้อหาเนี่ยมันจะเหมือนกันแต่แค่เขามาแบ่งรายวิชาแตกต่างกัน ก็ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเรียนอยู่หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเด้อและก็จะบอกว่าหลักสูตรที่เรียนเนี่ยรุ่นของฉันเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้เรียนด้วยเธอ ก็คือน้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เขาก็จะได้เรียนหลักสูตรใหม่ ซึ่งจะเอื้อต่อการไปเรียนที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เนาะตัวเนื้อหาก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าการจัดรายวิชามันก็จะไม่เหมือนกันอย่างที่บอกนั่นแหละเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากให้เรามาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหลักสูตรใหม่ของคณะแพทย์รามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวเราจะมาทำให้เด้อ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าปีสองเนี่ยเราเรียนวิชาอะไรบ้างเนาะจะมาบอกรูปแบบของการเรียนปีสองก่อน ซึ่งคิดว่ามันมีความแตกต่างกับการเรียนคณะอื่นหรือว่าการเรียนในสมัยม.ปลายเนาะการเรียนในชั้นปีที่สองของคณะแพทย์รามาเนี่ยเขาจะเรียนกันเป็นบล็อกหมายความว่าเราจะเรียนทีละวิชา ยกตัวอย่างง่ายๆให้ทุกคนเห็นภาพเนาะอาจจะยกตัวอย่างวิชาของม.ปลายมาแล้วกันอย่างเช่นตอนม.ปลายเนี่ยเราจะเรียนหลายวิชามากมีไทยคณิตวิทย์อังกฤษสังคมอะไรก็ว่าไปเนาะปกติเราจะเรียนห้าวิชาสมมติว่าเรามีห้าวิชาเราก็จะเรียนห้าวิชาไปพร้อมกันวันจันทร์เรียนวิชานี้วันอังคารเรียนวิชานี้อะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายเขาก็จะมีการประมวลผลในการสอบก็คือมีการสอบเป็น midterm กับเป็น final ทีเดียวนะก็คือหนึ่งเทอมมีการสอบใหญ่แค่ประมาณสองครั้งแต่ว่าการเรียนเป็นบล็อกเนี่ยสมมติว่าเราเรียนวิชาภาษาไทยเราก็เรียนภาษาไทยไปเลยให้จบเลยแล้วพอเราเรียนวิชานั้นจบแล้วปุ๊บอะเราก็ต้องต้องสอบตัดเกรดเลยก็คือเสร็จเลยไม่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับวิชานั้นอีกแล้วเอาสรุปง่ายๆก็คือเราจะเรียนเป็นวิชาเนาะซึ่งแต่ละวิชาเนี่ยมันจะกินเวลาประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ก็จะมีการสอบเพื่อตัดเกรดเลยเราจะเห็นได้ว่าเราต้องสอบกันทุกๆ สองถึงสี่ สัปดาห์เหมือนกันซึ่งเป็นการสอบที่หนักหนาสาหัสกับเรามากพูดง่ายๆว่าเราต้องอ่านหนังสือตลอดเวลาเพราะว่าทุกเวลาของนักศึกษาแพทย์ปีสองคือการสอบนั่นเอง แต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้แล้วเนาะเออปรบมือให้ตัวเอง วิชาที่เราเรียนเนี่ยมันก็จะมีเยอะมากประมาณ แปดถึงสิบ วิชา จะกรุ๊ปมาให้สักประมาณ สี่ กลุ่มวิชาแล้วกันว่าใน สี่ กลุ่มวิชาเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปดูกันเลย กลุ่มรายวิชาแรกนะ เป็นกลุ่มรายวิชาที่นักศึกษาแพทย์หลายๆคนเนี่ยพูดถึง ก็คือวิชา Human Anatomy นั่นเอง หรือว่าภาษาไทยคือกายวิภาคศาสตร์ วิชานี้จะเป็นวิชาที่ว่าด้วยการศึกษากับโครงสร้างต่างๆของมนุษย์เนาะตั้งแต่ผิวหนังกล้ามเนื้อเส้นเลือดเส้นประสาทอวัยวะภายในพูดง่ายๆก็คือศึกษาทุกส่วนในร่างกายของมนุษย์นั่นเองก็จะอยู่ในวิชานี้เนาะเป็นการศึกษาว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรเนาะไม่ได้ศึกษาว่ามันทำงานยังไงเนาะเพราะว่าถ้าการทำงานเนี่ยมันจะอยู่ในอีกวิชาหนึ่งเนาะก็คือศึกษาว่ามันมีลักษณะอย่างไรเนาะซึ่งจริงๆแล้วในวิชาใหญ่เนี่ยกลุ่มวิชา anatomy ใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มวิชาย่อยๆได้นะวิชาแรกก็คือเราจะเรียกว่า gross anatomy หลายๆคนเนี่ยจะเคยได้ยินคำว่า gross มาแล้วอาจจะเข้าใจคำว่า gross หมายถึงการผ่าอาจารย์ใหญ่แต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เนาะ gross แปลว่าใหญ่ gross anatomy จะแปลเป็นไทยว่ามหกายวิภาคศาสตร์เนาะคำว่ามหาก็แปลว่าใหญ่เหมือนกันคำว่า gross anatomy เนี่ยคือการศึกษาโครงสร้างของมนุษย์ที่ใหญ่สามารถศึกษาได้ด้วยตาเปล่านั่นเองซึ่งมันอาจจะศึกษาด้วยอาจารย์ใหญ่หรือว่าไม่ได้ศึกษาด้วยอาจารย์ใหญ่ก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ว่าปกติแล้วนั้นนะทุกคณะแพทย์เขาก็ต้องการฝึก skill การใช้มือหรือว่า hand skill ของนักศึกษาแพทย์อยู่แล้วเขาเลยให้นักศึกษาแพทย์นะได้มีการผ่าอาจารย์ใหญ่เพื่อศึกษาโครงสร้างจริงๆในมนุษย์เนาะคนส่วนใหญ่ก็เลยเข้าใจว่าการผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยคือการเรียน gross กลุ่มวิชาย่อยที่สองเรียกว่า histology จะแปลเป็นภาษาไทยว่าจุลกายวิภาคศาสตร์เนื้อเยื่อเนาะคำว่าจุลเนี่ยแปลว่าเล็กดังนั้น histology จะเป็นการศึกษาโครงสร้างของมนุษย์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการศึกษาโครงสร้างเล็กๆในระดับเซลล์เนาะโดยเราจะศึกษากับเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายของเรานั่นเองปกติเราก็จะศึกษาโดยการเอาเนื้อเยื่อนั้นเนี่ยมาส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์อะไรประมาณนั้นเป็นต้นเราก็จะเห็นว่าเซลล์เนี้ยมีลักษณะรูปร่างเป็นยังไงมีอะไรที่พิเศษกว่าเซลล์อื่นไหมอะไรแบบนี้นะครับส่วนวิชาที่สามก็คือวิชา Development and Embryology เนาะซึ่งภาษาไทยจะใช้คำว่าคัพภวิทยาซึ่งมันก็ไม่ใช่ภาษาไทยมันคือภาษาบาลีนะทุกคนมันก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ embryo นั่นเองศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาการต่างๆของ embryo เนาะเราจะศึกษาตั้งแต่ตอนที่ไข่กับสเปิร์มเนี่ยมีการ fertilization กันหรือว่าการปฏิสนธิกันจนกระทั่งมีการพัฒนาของอวัยวะต่างๆจนกลายมาเป็นมนุษย์ที่คลอดออกมานั่นเองก็จะเป็นการศึกษาในส่วนนั้นด้วยเนาะปกติแล้วเราก็จะเรียนสามวิชาเนี่ยพร้อมกันในวิชา anatomy เนาะอย่างเช่นสมมติว่าเราเรียนเรื่องหัวใจอยู่แบบเนี้ยเราก็ต้องเรียนว่าหัวใจที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงมีสี่ห้องเป็นยังไงลิ้นหัวใจเป็นยังไงมีเส้นเลือดเข้าออกเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่เรา มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ปะก็จะเป็นวิชา gross anatomy ส่วนในวิชา histology เนี่ยเราก็ต้องมีการศึกษาเนื้อเยื่อของหัวใจ เนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อหัวใจว่ามีลักษณะเป็นยังไง มีลักษณะแตกต่างจากกล้ามเนื้อประเภทอื่นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นวิชา histology แล้วก็เราก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับ development ของมันด้วยว่ามันจะมีการพัฒนาอย่างไรบ้างถึงจะกลายมาเป็น หัวใจของมนุษย์ในปัจจุบันเป็น mature heart นะ อะไรประมาณนั้น ในวิชา anatomy เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งกลุ่มวิชาเราจะเรียนทีเดียวเนาะเราก็จะมีการแบ่งแบ่งเรียนไปเนาะก็จะแบ่งเป็นประมาณ ห้า วิชาย่อยๆเนาะก็จะแบ่งวิชาตามส่วนที่เราศึกษาอย่างเช่น anatomy หนึ่งก็อาจจะเรียนเกี่ยวกับหลังอ่าอาจจะเรียนเกี่ยวกับเซลล์พื้นฐานของสิ่งมีชีวิตอะไรประมาณนั้น anatomy สองก็ขยับมาเรียนเป็นแขนเป็นขา วิชาต่อไปก็เรียนเป็นเป็น face เป็นหัวเนาะวิชาต่อไปก็เรียนเป็นอา thorax เนาะช่องอกช่องท้อง แล้วก็อุ้งเชิงกรานอะไรประมาณนั้นเป็นต้นเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นศัพท์เทคนิคแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แนะนำให้ไปหาเพิ่มได้นะในเน็ตมีเนื้อหามากมายให้เราได้เรียนเนาะหรือว่าตอนนี้เราอยู่บ้านเนื่องด้วยโควิดก็สามารถไป take course ออนไลน์ได้เนาะลองหาหาดูคิดว่าน่าจะหาเจอ วิชา anatomy เนี่ยจะเป็นวิชาที่นี่คิดว่าค่อนข้างเหนื่อยนะ มันเหนื่อยทั้งกายแล้วก็มันเหนื่อยทั้งกำลังสมองด้วย เหนื่อยทั้งกายเพราะว่ามันค่อนข้างมีแลบเยอะทั้งแลบอาจารย์ใหญ่แลบสองกล้องอะไรแบบนี้เออมันต้องใช้กำลังกายไปเยอะมาก แล้วก็มันต้องใช้กำลังสมองเยอะด้วยมันต้องจำเยอะมากเธอมันมีชื่อเส้นเลือดชื่อเส้นประสาทชื่อมัดกล้ามเนื้อต่างๆ มากมายไปหมดเนาะมันต้องเสียกำลังเยอะมากด้วย แต่ว่าคิดว่าถ้าใครที่ชอบจำ มีเรื่องให้จำแล้วไม่ลืมสักทีอะไรแบบเนี้ย ก็จะชอบวิชานี้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยใช้การคิดวิเคราะห์มากนะแต่ว่าถามว่ามีไหมมันก็มี แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นส่วนใหญ่จะ based on ความจำคือถ้าเกิดว่าจำได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำวิชานี้ได้ นี่เป็นคนที่จำเก่งมากจำไม่เคยลืมเลยจ้า <laughs> ก็เลยเป็นวิชาที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในใจคุณสำหรับปี สอง ไปเลย ก็คือเป็นวิชาที่ชอบที่สุดนั่นเอง แต่ว่าถามว่ามีวิชาไหนที่ไม่ชอบที่สุดไหมก็ไม่มีเนาะวิชาทุกวิชาก็เรียนแล้วสนุกหมด ส่วนวิชาที่ สอง นั้นก็จะเป็นวิชาที่จริงๆ มันก็ล้อกับ anatomy เนาะก็คือเป็นวิชาที่เรียกว่า physiology ภาษาไทยเรียกว่าสรีรวิทยา ชื่อภาษาไทยมันไม่ค่อยสื่อเนาะมันมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องอะไรนะจ๊ะ วิชานี้มันจะเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องการทำงานของโครงสร้างต่างๆในร่างกายของมนุษย์ใช่ไหมเอาเรารู้มาหมดแล้วว่าในร่างกายของมนุษย์ประกอบอะไรบ้าง เราก็ต้องรู้บ้างว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำงานยังไง ซึ่งปกติเราก็จะเรียนทั้งหมดประมาณ เจ็ด ระบบใหญ่ๆนะที่เรารู้จักก็คือจะมีระบบตั้งแต่ระบบกล้ามเนื้อ ระบบหมุนเวียนเลือดเนาะระบบหายใจ ระบบย่อยอาหาร ระบบไต ระบบสืบพันธุ์แล้วก็ระบบฮอร์โมนเนาะเราก็จะเรียนทั้งหมด เจ็ด ระบบใหญ่ๆเนาะน้องๆมปลายหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอาจจะเรียนเหมือนกับมปลายหรือเปล่า เพราะว่าหนูก็ได้เรียนเนื้อหานี้ในชีววิทยาเหมือนกัน พี่ก็จะบอกเลยว่าไม่เหมือนค่ะ <laughs> ไม่เหมือนนะจ๊ะไม่เหมือนเลยจ้า ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยจ้า มันเหมือนกับว่ามันโฟกัสคนละจุดกันอะยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างเช่น ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเนี้ย ในมปลายเราจะเรียนว่าหัวใจมีสี่ห้อง มี circuit ยังไงเนาะ มีวงจรยังไง อาจจะห้องบนขวาไปห้องล่างขวาไปปอดกลับมาห้องบนซ้ายห้องล่างซ้ายไปร่างกายอะไรแบบนั้นเป็นต้นใช่ไหม แต่ว่าในวิชา physiology เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการรักษาระดับความดันในร่างกายเนี่ยมันรักษาได้ด้วยปัจจัยอะไรบ้าง แล้วพอระดับความดันในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือว่ามีการตอบสนองยังไงของร่างกายเพื่อตอบสนองระดับความดันที่เพิ่มมากขึ้นบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็จะค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว หรือว่าอาจจะเป็นระบบย่อยอาหารแบบนี้เราจะเคยเรียนมาว่าในกระเพาะมีเอนไซม์อะไรในการย่อยโปรตีนในลำไส้มีเอนไซม์อะไรเนาะแต่ว่าใน physiology เราก็ต้องเรียนรู้ลึกกว่านั้น อย่างเช่น การบีบตัวของกระเพาะอาหารมีอะไรเป็นปัจจัยบ้าง การบีบตัวของลำไส้มีอะไรเป็นปัจจัยบ้าง หรือว่าอะไรที่มากระตุ้นการหลั่งของเอนไซม์ต่างๆ ที่เราเคยเรียนไปในระดับมปลายเนาะก็จะมีการเรียนที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งขึ้นเนาะวิชานี้มันเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะใช้ตรรกะเยอะนิดนึง ก็คือใช้เหตุใช้ผลเยอะนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่ามีหนึ่ง หนึ่ง scenario หรือว่าหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดเนี่ยได้หลากหลายปัจจัย หรือว่าอาจจะมีผลลัพธ์ของ scenario นั้นได้หลาย ๆ ผลลัพธ์ก็ได้ ซึ่งเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าปัจจัยอะไรที่มันเป็น primarily หรือว่าเป็นอ่าเป็นปัจจัยแรกเริ่ม หรือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ถัดไปเนี่ยเกิดอย่างแรกอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันเนาะซึ่งคิดว่าถ้าน้อง ๆ คนไหนเนี่ยที่แบบชอบดูโคนัน <laughs> ชอบไขคดีปริศนาก็น่าจะชอบวิชานี้อ่าวิชานี้จะเป็นวิชาที่จำไม่เยอะเท่า Anatomy เนาะแต่ว่าเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้การคิดวิเคราะห์เยอะเนาะสำหรับนี่แล้วเนี่ยมันจะยากกว่าวิชา Anatomy ค่อนข้างเยอะเนาะเป็นวิชาที่ยากจริงๆ แต่ถามว่าอ่ามันมีข้อดีไหมมันก็มีข้อดีเนาะวิชาเนี่ยมันเป็นวิชาที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้ความเป็นแพทย์มากขึ้น เหมือนในวิชา Anatomy เนี่ยเวลาเขาพูดถึง clinical correlation หรือว่าอะไรที่เอาไปใช้บนคลินิกเนาะส่วนใหญ่มันจะเป็น rare disease หรือว่ามันจะเป็นโรคที่ไม่ค่อยเจอบ่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นใน physiology เนี่ยโรคส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เราค่อนข้างที่จะรู้จักแล้วก็เจอบ่อยอ่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยเบาหวานความดัน ไขมันเกินอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นโรคที่แบบค่อนข้างเจอบ่อยในชั้นคลินิกเนาะก็เหมือนทำให้เราแบบเข้าใกล้ความเป็นหมอมากขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเนาะก็ถือว่าเป็นวิชาที่ชอบนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบโคนันก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่า น่าจะชอบวิชานี้ มาต่อที่วิชาที่ สาม วิชาที่ สาม เนี่ย เราจะเรียกวิชา neuroscience มันเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทเนาะอันที่จริงอ่ะมันเป็นวิชาที่ก้ำกึ่งกันระหว่าง anatomy กับ physiology ของระบบประสาทเนาะที่จริงเรื่องเส้นประสาทต่างๆในร่างกายเนี่ยเราจะได้เรียนมาในวิชา anatomy และดังนั้นวิชา neuroscience เนี่ยเราจะเน้นไปที่สมองเป็นหลักเนาะคือเราก็จะมาศึกษาลักษณะของสมองว่าสมองเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไร ส่วนนี้ของสมองเรียกว่าอะไร ร่องนี้ รอยหยักนี้ของสมองชื่อว่าอะไรเนาะแล้วก็ต้องผ่าสมองดูข้างในด้วยว่าข้างในเนี่ยมีส่วนต่างๆที่ชื่อว่าอะไรบ้าง แล้วก็มีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรบ้าง ส่วนนี้เกี่ยวกับความจำส่วนนี้เกี่ยวกับการรับความรู้สึก ส่วนนี้เกี่ยวกับการสั่งให้ร่างกายเราทำงานได้ การสั่งให้กล้ามเนื้อเราขยับได้ขยับแขนขยับขาแบบนี้ได้ ส่วนที่คล้ายๆกับ physiology เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางการส่งกระแสประสาทต่างๆอย่างเช่น สมมติเราไปจับของร้อนแบบเนี้ยเราจะส่งสัญญาณความร้อนเนี่ยไปถึงสมอง หรือว่าไปถึงไขสันหลังได้ยังไง แล้วก็มันจะมีการ reflex ยังไง หรือว่าการที่เราจะสั่งการให้เรายกมือขึ้นแบบนี้เนี่ย เราจะมีการส่งต่อตั้งแต่สมองมาจนถึงมือเรายังไง ให้เรายกมือขึ้นได้อะไรแบบเนี้ย หรือว่าการรับความรู้สึกต่างๆ อย่างเช่น การมองเห็น การได้กลิ่น การได้รสแบบเนี้ย เรามีการส่งสัญญาณต่างๆ ไปถึงสมองได้ยังไง ว่าเรามองเห็นอะไรอยู่นะ แล้วสิ่งนั้นมันหมายความว่าอะไร ถ้าเราเห็นเป็นตัวอักษรเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าคำนี้แปลว่าอะไรอะไรแบบนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ physiology แต่ว่ามันจะเป็นทางของระบบประสาทเป็นหลัก พี่มองว่าวิชานี้มันเป็นวิชาที่ค่อนข้าง fun เนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่ได้เห็นจริงเท่าไหร่เนาะ เราไม่ได้มองเห็นว่าอ่ะในสมองพอเราผ่าเข้ามาข้างในมันก็คล้ายๆกันอ่ะเหมือนเหมือนกันเรามองเห็นเป็นสีขาวก็สีขาวหมดเลย หรือว่าถ้าเราเกิดเราเอาไปย้อมเนี่ยแล้วก็เห็นเป็นวงเป็นวงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะแล้วก็แบบเออตรงนี้หรอรับรสหรอตรงนี้หรอรับกลิ่นหรออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะ Amazing เนาะเราก็จะได้รู้ว่าอ่ะทำไมเอ่ยคนเราเนี่ยจึงจำกลิ่นของคนที่เราสนิทได้อะไรแบบเนี้ยถ้าเราไปเรียนในตัวเนื้อหาเราก็จะพบว่าเออ circuit หรือว่าวงจรของการรับกลิ่นกับวงจรของเกี่ยวกับความจำเนี่ยมันจะมีการ overlap กันนะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะจำคนจากกลิ่นได้ เราจะจำเพื่อนคนนี้ได้จากกลิ่นนี้อะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะแบบ Amazing นิดนึงนะวิชานี้จะบอกว่าเป็นวิชาที่ไม่ค่อยเหนื่อยกายมากเนาะเพราะว่าไม่ได้ทำแลบหนักมากเนาะก็ถ้าเป็นสมองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องไปผ่าเอง เพราะก็จะมีคนผ่ามาให้หรือว่าเรียนจาก brain block ที่แบบเขาเตรียมไว้ให้แล้ว หรือว่าเรียนจากใน textbook อะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้เป็นวิชาที่เหนื่อยกายมากเท่ากับ anatomy เนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นวิชาที่ต้องคิดวิเคราะห์มากเท่ากับ physiology แต่ว่าเป็นวิชาที่ต้องจำเยอะเหมือนกัน เห็นรูปภาพแบบนี้เราก็ต้องจำได้ว่าจุดเนี้ยวงกลมดำๆเนี่ยคืออะไร วงกลมขาวๆนี้คืออะไรทำที่กับอะไรบ้างก็ค่อนข้างที่จะใช้ความจำเยอะเหมือนกัน เนื่องจากว่ามันไม่ได้แบบแลบไม่ได้หนักมากอะไรแบบนี้ไม่รู้นะ อันนี้สำหรับคณะของรามานะเป็นวิชาที่ชิลที่สุดในทั้งที่เรียนทั้งปีคิดว่าวิชา neuro น่ะเป็นวิชาที่ชิลที่สุดคำว่าชิลเนี่ยมันหมายความว่ามันเรียนง่ายนะแต่หมายถึงว่าเรามีเวลาว่างเยอะกว่าวิชาอื่น อาจจะมีไปดูหนังได้เยอะกว่า ตอนที่เรียนวิชาอื่น หรืออาจจะแบบไปเที่ยวเล่นได้มากกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะก็ค่อนข้างที่จะเป็นวิชาที่นศพใช้ในการพักผ่อนแต่ว่าก็ตอนใกล้สอบก็หนักเหมือนกัน <laughs> เนาะก็ไม่ได้แตกต่างจากวิชาอื่นเลยจ้า มาถึงกลุ่มรายวิชาสุดท้ายแล้วเนาะกลุ่มรายวิชาที่ สี่ ก็คือวิชา pharmacology นั่นเองคำว่า pharmaco ก็คือเกี่ยวกับยาเนาะดังนั้นแน่นอนว่าวิชานี้เป็นวิชาที่เราต้องเรียนเกี่ยวกับยานั่นเอง ซึ่งก็จะมีการเรียนตั้งแต่ระดับปูพื้นฐานเนาะว่ายาเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ยังไง มีกระบวนการอย่างไรบ้าง แล้วก็ขับออกจากร่างกายได้ยังไงเนาะแบบไหนที่เรียกว่ายามีประสิทธิภาพ แบบไหนที่เรียกว่ายาไม่มีประสิทธิภาพ แบบไหนที่เรียกว่ายาที่เป็นพิษง่ายอะไรประมาณนั้น เราก็มาเรียนเกี่ยวกับยาที่เกี่ยวข้องกับ anatomy แล้วก็ physiology ของระบบต่างๆ ที่เราได้ไปเรียนมานั่นเอง เพราะว่าอย่างที่เรารู้เนาะว่าใน anatomy กับ physiology ที่เราได้ไปเรียนมาเนี่ย มันก็จะมีความผิดปกติต่างๆ ที่เราอาจจะได้เรียนเพิ่มเข้ามา เราก็จะได้เรียนยาที่สามารถเอาไปใช้ในการรักษาความผิดปกติเหล่านั้นได้เนาะ แต่ว่าพี่จะบอกว่าเราไม่ได้เรียนในเชิง chemical นะ เราไม่ได้เรียนว่ายานี้มีสูตรโครงสร้างแบบนี้ จะไปทำปฏิกิริยาอะไร oxidation reduction อะไร เราไม่ได้เรียนในเชิงนั้น แต่ว่าเราจะเรียนในเชิงของ biomolecule เนาะ ก็คือไปเรียนว่ายาเนี่ยไปจับกับ receptor แล้วมันจะมีการส่งสัญญาณในเซลล์ยังไง อย่างเช่น สมมติว่าเรากินยาลดกรดเข้าไปเนี่ย ยาลดกรดเนี่ยจะไปทำอะไรบ้างในกระเพาะอาหารของเราแบบนี้เป็นต้นเนาะ เราก็จะเรียนอารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะเราก็จะต้องเรียนด้วยว่ายาแต่ละชนิดที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง หรือว่ามันมี interaction กับสารประเภทไหนบ้าง เราห้ามกินยาชนิดนี้กับยาชนิดนี้คู่กันอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่จริงๆอ่ะไม่ได้เรียนแค่ยานะ เราจะเรียนสารต่างๆในร่างกายด้วยพวกฮอร์โมนที่เราอาจจะกินเข้าไปเพื่อทดแทนฮอร์โมนที่ร่างกายเราขาดว่าอาจจะเป็นพวกสารน้ำน้ำเกลือเลือดเห็นไหมจากที่พูดรายละเอียดมาทั้งหมด เราจะพบว่าวิชายานี่แหละเป็นเป็นซุปเปอร์ <laughs> เป็นวิชาที่อยู่ในจุดสูงสุดของวิชาปีสองแล้วเพราะเป็นวิชาที่กินเนื้อที่สมองของนักศึกษาแพทย์มากที่สุดเนาะยาที่เราเรียนเข้าไปเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าในโลกเนี่ยมันยามันมีเป็นหลายร้อยชนิด ชนิดที่เรียกว่าถ้าพี่เอามานับรวมๆกันนะพี่ว่าแตะพันได้ที่เราได้เรียนกันในปี สอง ที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าถามว่าเป็นวิชาที่ค่อนข้างชิลไหมก็เป็นวิชาที่ค่อนข้างชิลเหมือนกัน ก็ที่จริงความชิลก็คล้ายๆกับ neuro เนาะเพราะว่าวิชาที่เรียนเกี่ยวกับยาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเรียนแค่เลคเชอร์เนาะแต่ว่าเลคเชอร์เยอะมากเลคเชอร์เป็น สามสิบ สี่สิบเลคเชอร์ได้แต่ว่าเนื่องจากมันไม่ต้องมีแลบเนาะเราไม่ต้องต้องเหนื่อยกายอะไรแค่เราต้องฟังเลคเชอร์เราก็ต้องจำให้ได้ ดังนั้นความเหนื่อยกายเนี่ยจะไม่ค่อยมีความชิลก็อาจจะมีได้ก็คือในช่วงแรก ๆ ที่เราอาจจะยังไม่ต้องจำเยอะเลคเชอร์ยังน้อยๆอยู่เก้าเลคเชอร์สิบเลคเชอร์เราอาจจะออกไปเที่ยวเล่นได้คล้ายๆกับ neuro sci แต่ว่าพอช่วงใกล้สอบแน่นอนว่ามันหนักกว่า neuro sci มากๆเพราะว่ายามันมีเป็นร้อยเป็นพันชนิดเลย บางยาที่มีสูตรการจำมันก็ดีไปกันบ้างบางยาที่เป็นกลุ่มมันก็ช่างฝันเหลือเกินมันจำได้ด้วยไม่มีจุดยึดใดๆก็ต้องจำขิงจำข่าไปจำไปจำให้ได้ อาจจะแบบเหมือนต้องเอาชีสไปต้มน้ำแล้วก็เอามากินเพื่อให้จำได้เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นวิชาที่ค่อนข้างหนักนะ แต่ว่าเป็นวิชาที่นี่รู้สึกว่า impress มากที่สุดมากกว่า physiology ด้วยซ้ำเพราะว่า อย่างแรกคือเราได้อ่านใน physiology เนี่ยเราจะเน้นไปที่การทำงานที่เป็นฝั่งที่เป็นความปกติของร่างกายใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเรียน pharmaco เนี่ยเราจะเริ่มเห็นความผิดปกติของร่างกายที่เราสามารถเห็นได้แล้ว เราจะเริ่มรู้จักเบาหวานมากขึ้น เราจะรู้จักความดันมากขึ้นมากกว่าตอนที่เราเรียน physiology เนาะอย่างที่สองคือยาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ common ในชีวิตอะทุกคนเรากลับไปถึงบ้านเราก็จะเห็นยาที่เป็นยาสามัญประจำบ้านบ้าง เป็นยาที่พ่อแม่เรากิน เป็นยาที่คนที่มีโรคประจำตัวกินบ้าง ซึ่งเราเรียนไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเหมือนหยิบยาขึ้นมาเราก็รู้ว่า เอ๊ะ ยานี้เราเคยเรียนมาแล้วอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะ impress มาก แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นวิชาที่ทำให้เราแบบเข้าใกล้ความเป็นหมอมากขึ้นไปอีกอะไรประมาณนั้นเนาะ เออ เป็นวิชาจบปีแล้วแหละ <laughs> ก็เป็นวิชาที่ตอนนี้ยังอยู่แบบยังอยู่ในใจอยู่เนาะ ก็คือเป็นวิชาที่ impress อยู่ เนี่ยมันก็จะมีอีกกลุ่มรายวิชาหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะเป็นกลุ่มรายวิชาเล็กๆ ที่เราไม่ได้เรียนเป็นเป็นปกติอาจจะเรียนนานๆที อาจจะเรียนแบบเดือนนี้เรียนครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเรียนอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นวิชาที่สอนด้วยอาจารย์คลินิกเนาะจะเป็นวิชาที่เป็นเรียกว่า basic clinical skill อาจารย์เขาก็จะมาสอนวิธีการตรวจร่างกายต่างๆเนาะการใช้ micro reflex หรือว่าวิธีการใช้เครื่องมือนี้ ที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะก็คือเป็นหูฟังของหมอหรือว่าเรียกว่า stethoscope เนาะถามว่าเรียนจนสามารถที่จะตรวจได้เลยไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะเรื่องแบบนี้มันต้องใช้แบบ experience เนาะอันนี้ก็เรียนแค่แบบหลักการคร่าวๆมันใช้ยังไง ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนลึกมากก็เป็นแบบแค่ basic basic แบบแตะๆให้เราเห็นมากขึ้น แล้วก็จะเน้นไปที่ communication skill เนาะเพราะว่าแน่นอนว่าอาชีพหมอเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารค่อนข้างสูงเนาะต้องคุยกับคนไข้ต้องคุยกับญาติคนไข้อะไรแบบเนี้ย communication skill ก็จะเป็น skill หนึ่งที่สำคัญสำหรับหมอเหมือนกัน ก็ได้เรียนส่วนนี้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเรียนกับฝั่งอาจารย์ทางคลินิกเนาะ ก็หมดไปแล้วเนาะสำหรับเนื้อหาที่เราเรียนในปีสองเนาะก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นวิชาที่ค่อนข้างเปิดโลกเลยเพราะว่าแน่นอนว่าเราไม่เคยเรียน อะไรขนาดนี้มาก่อนเนาะแต่ว่าคิดว่าเป็นวิชาที่นี่อ่ะชอบมากกว่าตอนที่เรียนปีหนึ่งเนาะเพราะว่าเหมือนตอนปีหนึ่งอ่ะเราเรียนแค่ basic science เรียนฟิสิกส์เรียนเคมีอะไรแบบนี้เรียนชีวะส่วนที่แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแพทย์มากอะไรแบบนี้การเรียนปีหนึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างที่จะเคว้งคว้างเนาะไม่รู้ว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรแล้วเราตอนปีหนึ่งเนี่ยถ้ามาถามว่าเรียนหมอไปยังไงบ้างนี่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังตอบไม่ได้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเนื้อหาที่เป็นหมอแต่ว่าพอขึ้นปีสองเนี่ยเราได้เรียนเนื้อหาที่เป็นหมอมากขึ้นได้ผ่านอะไรมากขึ้นรู้จักโลกมากขึ้นรู้จักสิ่งต่างๆในร่างกายของเรามากขึ้นซึ่ง คิดว่าน้อยก็เห็นภาพของการเป็นหมอมากขึ้นเนาะแล้วก็แน่นอนมันต้องมาพร้อมกับความเหนื่อยกายเหนื่อยใจมากขึ้นด้วยเนาะสมองเนี่ยก็ความจำเต็มแล้วเต็มอีกสิบหกกิกก็ต้องอัพเป็นสามสิบสองกิกอัพเป็นหกสิบสี่กิกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกไปเรื่อยๆเนาะไม่รู้ว่ามันจะเต็มเมื่อไหร่แต่ว่าถามว่าสนุกไหมมันก็ยังสนุกเนาะก็หวังว่าเราจะสนุก ต่อไปในปีสามเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าปีหน้าฉันมาทำคลิปนี้อีกเนาะมันจะเป็นยังไงในปีสามนะจ๊ะโอเคคิดว่าก็จบไปแล้วนะสำหรับคอนเทนต์นศพปีสองเนาะคิดว่าหลายๆคนน่าจะพอเห็นภาพนะว่านศพปีสองเนี่ยเรียนอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็ถามไว้ในคอมเมนต์ได้เนาะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะมาตอบให้เนาะแล้วก็ถ้าใครชอบให้ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคอนเทนต์อะไรดีๆมาทำให้ใหม่เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกเนาะจ๊ะโอเคไปดีกว่าเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้ว เอ๊ะ